มณฑลทหารบกที่ 21 นะคะได้ปล่อยตัวผู้ต้องโทษที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนื่องในวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2563 ค่ะ ที่เรือนจำมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลตรีชลิตบรรจงปรุผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ในฐานะผู้บัญชาการเรือนจำมณฑลทหารบกที่ 21 เป็นประธานในพิธีปล่อยตัวผู้ต้องโทษที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติพุทธศักราช 2563 โดยมีผู้ต้องโทษในเรือนจำมณฑลทหารบกที่ 21 ได้รับการอภัยโทษจำนวน 14 นายค่ะ
ซึ่งก่อนพ้นโทษนะคะ ทางเรือนจำมทบ 21 เนี่ยเขาอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ทัศนคติที่ดีให้กับผู้ต้องขังค่ะ เพื่อให้มีความรู้นำไปประกอบอาชีพเมื่อพ้นโทษ เช่นอาชีพช่างไม้ ช่างเฟอร์นิเจอร์ ช่างซ่อมเครื่องรถยนต์ แล้วก็การจักสาน เพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถนำความรู้ที่ได้รับนำไปประกอบอาชีพ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษขึ้นเพื่อให้โอกาสแก่ผู้ที่เคยต้องโทษ ได้กลับมาประพฤติตนเป็นพลเมืองดี สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข ไม่กลับมากระทำผิดซ้ำคืนคนดีสู่สังคมและครอบครัวค่ะ